เป็นฝ้าหนาจะหายได้ไหม หลายๆ คนเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์ดูแลผิวพรรณ eitanic ของเรานะคะ เป็นฝ้ามานานและรู้สึกว่าหนามาก ยิ่งทาคอนซีลเลอร์หรือทาปกปิดก็ยิ่งเห็นชัดเจนขึ้น ถ้าถามว่าฝ้ามีโอกาสที่จะหายไหม ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าฝ้าเนี่ยอาจจะรักษาไม่หายขาด แต่สามารถทำให้จางลงได้ค่ะสำหรับ eitanic นะคะ ก็จะมีการแนะนำให้มีการผลัดเซลล์ผิว เพื่อที่จะผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดลอกออกไป และสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาค่ะ และยังแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม whitening เพื่อช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ฝ้ากระจางลงไป และที่สำคัญนะคะ แนะนำให้ทาผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดฝ้ากระเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยค่ะ ผิวของคุณให้ eitanic ดูแลนะคะ